ห่วงเหตุก๋ารณ์ตะกี้เนี่ย เมตตาของคนตี้มีอยู่ เมตตาของท่าน เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น โยมก็บอกว่า มีราษฎรคนหนึ่งคงอยากจะเข้าเฝ้า แล้วไปไหนละ ผู้ใหญ่บ้านพากลับไปนั่งที่เดิมแล้วไปบอกให้ สมเด็จพระเทพตรัสว่า เขาคงมีเรื่องสำคัญอยากบอกเรา พามาหน่อย เนี่ย เมตตาธรรม ถ้าบ่สำคัญนี่บ่โลดมาหรอก ลุงจ่อเจ้าหน้าตี้ ป้อหลวงก็ปาไปนั่งตี้เก่า แล้วคนเฮาเวลาอยู่ด้วยกั๋นเนี่ย มันจะมีคนอยู่สามประเภท ตี้อยู่ใก้เฮาเนี่ยนะ ประเภทนึ่ง แผนกซ้ำเติม สอง แผนกส่งเสริม สาม แผนกเฉยๆ แผนกซ้ำเติมนี่ ปะกองลุงจ่อ ป้อหลวงปามานั่งตี้เดิม ปะกองหยอกนั่งปุ๊บโจดแล้วล่ะ กูตึงว่าแล้ว ว่าต๋อนใด <laughs> ต๋อนลุกโลดนี่มีใผว่าสักคนน่ะ กูว่าแล้วจะไปไป อายเปิ้นน่ะ ก็ ไปบอกเน่อ มาอยู่บ้านเดียวกับกู ก็นำมาตางหลังติ๊กๆ อะ ลุงจ่อก็ยิ่งกำอู้แต่ละกำตี้มาเนี่ย มันเป๋นกำอู้ตี้ทำหื้อเฮาฮู้สึกผิดหมดอะ บ่เจียมเนื้อบ่เจียมตั๋ว อายเปิ้นหื้อต้าน ผม โอ้โห ไปบอกเน่อ มาอยู่บ้านเดียวกั๋นนะ อายเปิ้นบ่า เจ้านั่งลง ตำรวจ เจ้าหน้าตี้เดินมา อย่างนั้นก็โดนละมึง เอาละ ก้มละ โดนละมึง นี่มันสถานการณ์มัน ลุงจ่อก็นั่งเหื่อย้อยมาละ เอาละ โดนแน่ๆ พอเจ้าหน้าตี้มาถึงปุ๊บ ลุงคือคนที่วิ่งไปเมื่อกี้ใช่ไหม ครับ ตางหลังจี้แล้วล่ะ โดนแน่ โดนแน่ เนี่ย เจ้าก็เหื่อย้อยไปอีก สมเด็จให้เข้าเฝ้า พอบอกว่าสมเด็จให้เข้าเฝ้าเนี่ย ลุงจ่อยิ้ม ไอ้ตางหลังมาแล้ว โอ้ เป๋นบุญของหมู่เฮาแต๊ๆ ไปลืมบอกไปเรื่องว่าบ้านอย่างนั้น พอเขาลุกขึ้นยืนเอาละ บอกไปเรื่องว่าอี่แม่ก็มา ฝาก พอมีจื้อมีเสียงนี่มีเก้าป้า 10 ป้าน่ะ เดี๋ยวไป พอไปถึงลุงจ่อนี่มีความสุขตลอดระยะทางที่เดินไปเนี่ย ถามวิตกกังวลไหม ไม่มีเลย เพราะซ้อมมาหลายเดือนแล้ว <laughs> พอเดินไปถึงแกฮู้แล้วเราว่าแกต้องยังไง พอเดินไปถึงช่วงระยะใกล้ๆก็เหลือประมาณสัก 2 เมตรลุงจอคุกเข่าลงทันที ยอบนั่งปุ๊บประนมมือขึ้น ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะ สมเด็จนี่ยิ้มคะแนนนิยมไปอยู่ที่ลุงจอหมดแล้ว ก็มีใครกล้าถวายบังคมสักคนหรอกมีลุงคนเดียวก็ซ้อมมาจากลิเกเนาะ ขอถวายบังคม สมเด็จยิ้มโยมที่เล่าให้ฟังนะบอกว่าสมเด็จยิ้มจนน้ำตาบ่ไหล เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ก็ส่งกระดาษทิชชู่ท่านก็ซับน้ำตาแล้วก็ มีอะไรหรือลุง ข้าพระพุทธเจ้ามีนามกรว่านายจอ เคยได้รับไก่พระราชทานไป2พระองค์พระเจ้าค่ะ ไก่เป็นพระองค์ สมเด็จก็ยิ้มแล้วก็ถามแล้วเป็นยังไงเหรอลุงทั้งสองพระองค์ขณะนี้ทรงพระเกษมสำราญดีพระเจ้าค่ะ ลุงแกบอกว่าแกอู้อย่างพีนะ ที่จริงก็บอกพีสักอย่างเนาะ แต่มันทำให้สมเด็จท่านยิ้มตลอดนะเช็ดน้ำตาแล้วก็ถามแล้วเป็นยังไงบ้างลุง ขณะนี้ไม่ได้มีสองพระองค์เท่านั้น เพราะหลังจากที่ทั้งสองพระองค์นั้นได้อภิเษกสมรสกันแล้ว เกิดพระโอรสเกิดพระธิดาเต็มพระตำหนักไปหมดพระเจ้าค่ะ สมเด็จต้องหันหน้ามาหาเจ้าหน้าที่นะส่งกระดาษทิชชู่เนี่ยมันก็เช็ดน้ำตา แต่ท่านก็ดีเนาะบอกให้หัวใส่ลุงนะ ถามลุงพระเจ้าค่ะ ขอไปดูได้ไหม ไม่ได้พระเจ้าค่ะ อ้าวทำไมล่ะเพราะขณะนี้พระโอรสและพระธิดาอยู่ระหว่างประพาสป่าพระเจ้าค่ะ ไก่บอกสว่างกินไปหมดเลย ไก่ประพาสป่า ลุงให้ราชาศัพท์ออกตลอดเลยนะ สมเด็จมาไก่แล้วไปเนาะท่านก็เลยตรัสถามว่าลุง แล้วไม่เหลือสักพระองค์เลยเหรอ เหลือพระเจ้าค่ะแต่ไม่พร้อมจะเข้าเฝ้า ทำไมหรือลุงเพราะที่เหลือขณะนี้ประชวรพระเจ้าค่ะ ไก่ถ้าอย่างเหงาอะเนาะประชวร สมเด็จท่านก็ยิ้มให้ลุงจอแล้วก็บอกว่าลุงไม่เป็นไร เอาไว้โอกาสหน้า รอให้เขากลับจากประพาสป่า หายจากประชวรค่อยกลับมาดูก็ได้ พระพุทธเจ้าค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นพระเมตตาที่ได้รับจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าค่ะ สมเด็จก็ยิ้มแล้วตอบว่า ขอบคุณนะเดี๋ยวถ้า พบในหลวงแล้วจะกราบทูลให้พระเจ้าค่ะแกก็กราบสมเด็จสามเตื้อกันนะ สมเด็จท่านก็ไปทรงงานอย่างอื่น โยมตี้เล่าหื้อฟังเนี่ยบอกว่า วันนั้นบ่ว่าสมเด็จท่านจะทรงงานกี่ตี้ก็ต๋าม ทุกครั้งตี้เสด็จกลับขึ้นรถน่ะ อู้หากับใผก็พาดปากลุงจอ ได้ทำหื้อตึงคนขับรถ ตึงคนตี้บ่ได้ไปตวยน่ะ ได้ฮู้เรื่องราวตี้เกิดขึ้น แล้วก็ใค่หัวกั๋น และมีความสุข ทำไมนี่อย่างท่านจึงใค่หัวอย่างมีความสุข เพราะท่านไม่ถือ